สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ล่าสุดมี FC มานะครับนะขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
อดิศรค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันเคยถามมาผมบ่ครับ
มา
คอยนี่ละ
โอ
โอ้ช่วงนี้บ่ครับลุงพลเราบอก
้
เออนี่ละ
ผมผมกู้เจ้าตะเหิง
<laughs>
ผู้
<laughs>
ขอขอถ่ายรูปกับลุงพลหน่อยค่ะ
นี้บ่
เอาถ่ายกันชิดนะครับ
เอามา
ถ่ายกับพี่ชิดนะฮะ
ครับผม
โอ้คนดัง
คนดังคนดัง
กลับกล้องเหรอบ่
ดังไฟบอก
จับกล้อง
กลับกล้องกลับกล้อง
ดังไฟ
ดังไฟ
ย้อนแสงที่ผมมา
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ย้อน
ไม่ย้อนอันนี้ไม่ย้อนพอดีเงาเงาไม้มันบังขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
มาแต่ทางไหนครับ
มา มาจากกรุงเทพแล้ว
เอ๊
อ๋อมาจากกรุงเทพ
มาหาแม่ยายที่ นิคมน้ำอูน
นิคม
อืม
อีตอนอยู่กกอกก็ไม่ไม่ไม่เจอลุงพลไง
ที่ ลูกสาวพัดกลับก่อนไปส่ง
น้ำอุ่นสกลเนี่ยบ่
เออ
ลูกสาวสนามบินสกลก็เลยพากันขี่รถมา
ครับ อืม
ทีแรกก็จะเข้าบ้านแล้วบอก
โอ้ยมือหนึ่งเบิ่งบดมือบดเว้นบ่ได้ทำการทำงานต่อทีวีใหญ่ๆนางเบิ่งทุกมือ
โอ้ <laughs> โอ้
เขาก็ไม่ได้ทำงานเนาะ
<laughs>
อืม
ครับผม แสดงว่าทั้งสองคนติดตามพวกเราตลอดเนาะ
ใช่ดูทุก
โอ
ครับผม้ขอบคุณครับ
วัน
ของผมมารุ่นหลังแล้วรุ่นเมเดย์แล้วเพราะ
อ๋อครับ
ดูนั่นแหละอันนี้เขาดูก่อนผม
ครับผม
ดูตั้งแต่วันน้องหาย
อืม
เข้าห้องน้ำก็ถือโทรศัพท์เข้าไป
เอ่อก็เลยบอกว่าเออดูอะไรนักหนาใช่ไหมก็เลยดูด้วยซะเลย
<laughs> ก็เลยดูด้วยเลย
แต่ใช่ใช่แต่
ตอนนั้นเราทำงานไง
อืม
ตอนแรกเขาบอกอะไรเนี่ยตื่นขึ้นมาข้าวปลาไม่หุงกูเปิดโทร
เราก็ไม่มีเวลามาก
<laughs>
ศัพท์กูก็จ้องอยู่งั้นแล้ว
พอ
<laughs> ดูดูตลอด
ได้ยิน ลงมาได้ยินเสียงแจ้วแจ้วโทรศัพท์นี่ไม่ใช่อะไรหรอก
เออดูตลอด
ครับ
เขาเลย
อืม ครับ
รู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรรู้หมดละดูจริงๆ
อืม
เอามาคลิกตัวนั้นมันคลิก
อ่ะเดี๋ยวของให้ลุงนะ
เล็กเดียว
นะครับ ก็ นี่ฮะ คุณลุงก็ลุยงานนะฮะ ก็มี FC เนาะเพื่อนก็มาแวะมาหานะครับ
ไม่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราก็จะมาทิ้งทวนอยู่นี่สักหกเจ็ดวันเลยนะเนี่ย
อืม
สนุกดีไงเพราะ เราก็สายช่างอยู่แล้ว
ครับผม อืม
อยู่บ้านก็นั่งดูแต่ YouTube แล้วไหม
ใช่
นี่มาเลยครับผม
นี่มันไกลไง
บางบางวันอาทิตย์
อยู่ในกรุงเทพ
ตอนกลางคืนน่ะย้อนลงนะ ดูกันอยู่นั่นแหละ อืม
โอ้ยวันที่ย้ายที่ย้ายนี่ ไม่ถึงไม่นอนน่ะ
เออใช่ใช่ลุ้น
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะหล่นไหม
ผมหาได้ไปครับกัน
เออ
อะไรไปแล้ว
ครับ
โอ้ยไปนั่นละว่าที่เอสแถวบอกว่า
เก้าอี้ไง เอาเก้าอี้มามารับเนี่ยเก้าอี้นี่
แล้วก็ว่าอยู่เอ้ารถก็ยังจอดอยู่ก็มาไปเอสแถวบอกว่า
เช็ด เอาเก้าอี้มารับเนี่ยเร็ว
ถูกกันร้ายแล้วเนี่ยศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ย
ถูกหลายอยู่ครับ หนึ่งเจ็ดกระถือครับ
โอ้โห
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดอะไรแม่นเหรอครับขั้นนั้นครับ ผมอยู่ยางพันซุมือผมสิว่าจอยางอยู่
คอยกระซื้ออยู่เขาไปซื้อเอกชนซื้อ หนึ่งเจ็ดนะ
เดี๋ยวเขาไว้เบิ่งเนี่ยเด้อเจ้าสิฮับผมใดเดี๋ยวนี้
เอา
ตรงนี้บอก
ออกมาพี่ออกมาพี่เออ
มันบ่ฮู้ว่าสิฮับผมแล้วนะ
อืม
อดีสอนกัน
คอยคอยกำลัง
ขึ้นไปขึ้นไปครับนะ
ขาไปใส่ขาเทิงน่ะ
อ้าวมันมีอันนี้บ่
นี่เด้
มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้
เออก็ขึ้นไปเยี่ยมนี่ละเออเท่านี้ละ
เอ้าฮอดอยู่บ่
เถิงเถิง
ฮอด ขึ้นซะเอียงเลย
ตรงเลย
เรายับไปกลางๆคุณมันสุดปลายเลยน้ำลุงหัน เออ อุ้ย เดี๋ยวมือหมุนน่ะ <laughs>
ลุงแต่ที่ท่าน
พี่ชิดลงสาย
วางปืนก็ได้วางปืนเลย
ผมกลับไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวมาครับ
ครับ ท่านคือว่ากลับเลยนี่
เออ
เดี๋ยวรู้แล้วกลับหรือสิมา
กลับแล้วมันสิมา ครับธุระ
ป้า สรุปแล้วกลับหรือสิมาอีก
อัน
โอ้กลับแล้วครับอาจารย์มาเอา
เดี๋ยวมาอีกดิ
คือว่าสิไปเฮ็ดเขียวคือว่าสิกลับ ยากตั้งแต่เนาะเขียวเนี่ยเนาะโอ้ย ก็เลยก็อย่างงามเกินบ้านเกินเมืองเขาเถอะละ แม่ก็ให้มากก็งามบ่แห้งแล้ว
เขาเอิ้นว่าคนมาบาดใจด้วยตัวเอง
นี่ครับ แกะเชิงชายเอาไว้ต่อบ้านนะครับ ก็จะต่อเติมมุงหลังกะสี
ปอเป้า ปอเป้านี่ปอเป้า ปอเป้ามาปอเป้า
เอาไปน้ำสิไปเลยพี่น้อง ฮะ
หืม
โอ้มันเอาไปน้ำ
เอาหมาสองตัวเอามือเอามือนำบ่
ห่วยถ้าเอาไปน้ำกันติมกอีนี้เหรอมือแรง
อืม
หิวเขา
<laughs> อ๋อมันอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้สองตัว
จ้ะอยู่ข้างหลัง
มันอากาศไม่ร้อนครับวันนี้ เออ
อ๋อ
คือแน่นอนเหรอวะ
ครับ เปาเปา
เนี่ยครับพอนั่งสบายใจเติบอยู่บ่เนี่ย
ยาว
เมื่อไหร่เขาจะเทือผัวนั่น
โอ้ยเนาะ
โอ้ยครับเป็นน้ำคืนกับเมื่อยแห้งแล้ว ครับเบิดคืนเอาโลด
เออ
ออกมากันตอนยังขึ้น
อ่า
ย่ำขึ้นเครื่องซีสูบ
<laughs> แกะเชิงชาย
เอาเอากล่องลม
ล่มหรือเปล่าโอ้โทษโทษครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้อีหยังนี่ ซื้อยังไม่อีกนี่ แก้ว บอ
เอ๊ะ
นี่
เป็นกล่องเหรอสิฟัน
เป็นที่ปั้นคอนเกต สองล่าง
เราพูดส่งมาให้
อะไรพวกนี้สีกับไม่สี
โอ้
นั่น พอดีเบิร์ด
โอ้พอดีเมื่อ
พอดีอธิฟันเบิร์ด มันก็สิว่าห้ามโยน
แจ๋วเลย
แจกกันทุกคนนะ เป็นยังไม่แจก
โอ้ต่อต่อมานี่ก่อนเลย
รับนี้
เดี๋ยวลุงก็จะต่อ ใช้คาออกมานะ FC
เอากระดามมาอย่างเงี้ย
เออกระดาษ
ดามมา
ก็คือรับน้ำหนักหลายได้
หาสิบเส้นก็ได้มั้ง หาสิบเส้นก็ได้มั้ง
หาสิบ
เอาเป็นเมตรเหรอ เล็กตัวนั้นจะเส้นนะเส้นนะเล็กตัวนั้น แบ่งครึ่งเลย
โอ้มันยาวโพดเอาจังหาสิบเส้นกับหกสิบเส้นนี่ก็พอแล้ว เจ้าสิเลยออกมาจากเส้นกัน
รับก็ดีกันนะทีเดียว
เลยออกมาจากน้อยนึงน่ะเท่านั้นหาสิบเส้นน่ะ
หาสิบเส้นก็ได้แบ่งแบ่งครึ่งเลยนะหาสิบเส้นนะไม่ว่านะตัวนั้นนะ
เออเห็นอยู่
ที่ตันน่ะกองสามที่ว่าว่านั่นน่ะ เออตัวนั้นน่ะ มัน เมตรหาที่ประมาณนั่นน่ะ หารสามเลย
ก็ต่อชายคาออกมาจากตรงนี้นะครับ FC ครับ
เป็นเครื่องเลยเหรอ
หารสามเลย
ครับ
เข้าหน้าฝนก็จะได้
เส้นจะว่า
มีที่อยู่กันนะ FC
ห่วย เมื่อกี้ตารางเมตรทั้งก็หลายอยู่ว่ะ
จักยกบ้านอดิศรวันได้บ่
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ